แต่งงานเมื่อไหร่พี่
เฮ้ย ดูดูไปก่อนความสดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันเลยสดนะบอกนะสด โอ๊ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวตัวตัวพี่ครับตัวตัวตัวพี่
ความในใจเหรอ ฮัลโหลครับอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
มีอะไรให้ฟังนะ
อืม
พี่มีเพลงอยากให้หนูฟังนะ
เพลงอะไรคะ
รับปะเนี่ย
รู้ ว่าคนอย่างฉันไม่ควรรักใคร แต่ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร จะหยุดความรักยังไง รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าถึงเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอถึงใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉันได้ ไหม รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอถึงใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉันได้ ไหม
พี่ขอโทษ พี่รักหนูนะแต่พี่แค่ โกวนประสาทไปหน่อยนะ อืม พี่สดไปนิดนึงอ่ะ พี่สดไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ขอโทษ พี่ยังรักหนูเหมือนเดิมนะและหนูเป็นแฟนที่ดีด้วย
แต่ว่าพี่โพสต์โสดอะ
อ๋อ โทษทีพี่เพิ่งขึ้นจากทะเลอ่ะ มาร้องไห้ได้ไหม ฮัลโหล
ฮะ
อย่าร้องไห้ได้แล้วครับ
ก็มันรู้สึกแย่อะ
ก็นี่ไงมาพูดแล้วนี่ไง ก็คนมันสดอะ ทำไงดี
โสดมากไหมอะ
โอ้ย
หืม
ตอนนี้ไม่สดแล้วแล้วก็ไม่โสดแล้วด้วย อะ แป๊บนึง
นึกว่าอยากโสด
อยากโสดโสดได้เหรอ
หนูจะได้โสดมั่ง
โห ถ้าขาดหนูไปพี่ตายเลยนะ
พี่ไม่ตายหรอก
ใครจะมาทนคนแบบพี่ได้ หืม โอเคยัง ไม่โสดแล้วก็ไม่สดด้วย
ห้ามโพสต์แบบนั้นอีก เข้าใจไหม หนูรักพี่มากนะรู้ไหม
โอเคครับ พี่ก็รักหนู ขอบคุณ donation นะครับขอบคุณรักรักและขอบคุณรักและ support มานะครับผมนะครับ
รัก มากๆเลย
ครับ พี่ก็รัก
ไม่อยากให้ไปไหนด้วย ห้ามโพสต์แบบนั้นอีกนะ
ครับพี่ตดไปหน่อย ก็เพิ่งขึ้นจากทะเลนะ
<laughs> โสดมาก ไหม
โทษที ก็ก็มันสดอะ
อืม แล้วรู้ได้ไงว่าหนูอยู่ตรงนั้น
พี่เก่งนะ ก็พี่เป็นแฟนหนูพี่ไม่รู้ได้ไง
แน่ใจ
ใช่
ที่เอาหมวยชนนั่นคือพี่ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นที่เราที่เราชนเต็มเต็มกระเด็น
ชน ชนแบบว่าชนอะ
เราขึ้นไปได้ยังไง
เออใช่อยากรู้เหมือนกัน
เรารู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนั้นนะ
ก็บอกว่าเก่งไง
หนูไปกันสองคนนะไม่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 ใครรู้นะ รู้ได้ไง
ก็พี่สดอะพี่เลยรู้ทุกอย่าง
อ่ะยังไม่เลิกสดนะ
อ้าว ก็พี่สดนะแต่ไม่โสดแล้วพี่ยังสดอยู่ เขาเพิ่งขึ้นจากทะเลนิดหน่อยอะ นี่ฟังอีกเพลงอุตส่าห์พามาขนาดนี้แล้วเฮ้ยน้องชาย เอาอีกเพลงเอาอีกเพลงเอาอีกเพลงเพลงรักอีกเพลงอีกเพลงมา
เพลงรักเหรอ
เฮ้ยมากับพี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว เอาเป็นเธอคือของขวัญก็ได้
เพลงเพลงใกล้ได้ไหมพี่ เพลงใกล้ได้ไหม
ได้ดิน้องชาย แต่พี่ยังสดอยู่นะเว้ยปิ่นโตมึงอย่าลืม ไม่ต้องห่วง
จ้า สดมาก
แต่ก็ไม่โสดไงไม่โสดไม่โสดไง
อืม
ไอ้เรื่องชาเขียวกูไม่ได้พูดแน่เลยเรื่องนี้ คงต้องเป็นความลับ ของจริง
บอกมาขึ้นไปได้ไงใครบอก ใครบอกครับ
เฮ้ยพี่เก่ง
ใครบอกมา หือ
พี่เก่งอยู่แล้ว
ใครบอก ใครบอก ใช่เหรอ
ใช่
โอเค อยากให้รู้นะ
ไม่วันรู้หรอก
คือใคร คือหนูไม่เห็นใครเลยนะจริง
<laughs> ไหนเอาผมไม่ออกแล้ว
ๆเดี๋ยวหน้าหล่อนะ
ใช่ไหนดูสิ
หล่อมาก
ไหนลองของพี่ไหมลองของพี่ไหมดูหน่อยดิดูหน่อยสิ
หล่อกว่าพี่เห็นปะ
โห ลุงใครอะ
ปลาย เกินกว่าที่เธอพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ โอ้ มันไกล จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอเป็นงานที่เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราเป็นงานอยู่ด้วยกัน
เด็กในสังกัดผมเลยคนเนี้ย
เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงฉันไม่เคยเข้าใจทำไมต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ
พูดตรง
วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงที่หยุดตัวเองทำไม หยุดตัวเองทำไม เมื่อเราใกล้จนอยากที่หยุดหายใจ โอ้ ไกล จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอเป็นงานที่เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราเป็นงานอยู่ด้วยกัน
นี่พี่พกตู้เพลงมาด้วยเลยเหรอ
เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจทำไมต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ
โอ้ยของดี ตู้เพลงประจำตัวเพลงอะ ตอนนี้ไม่มีใครแซงมันได้เลย ยังเป็นเบอร์หนึ่งเสมอ เบอร์หนึ่งมากกว่าหนูอีก
วันนั้นเธอยังไม่เคย
ฮะ
หยอกหยอก
ฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยัง
โทษทีสดไปหน่อย
ยังไม่ได้สดนะ
ไง ที่อยู่ตัวเองเพื่อใคร
เดี๋ยวน้องร้องเพราะ เวลามีงานอะไรก็ให้น้องนี่แหละ
เพื่อใคร
หนูฟังบ่อยทันเดอร์ให้ไปร้องบ่อย
เวลาหญิงไปเจียวไปจีบหญิงแล้วก็
ตัวเองทำไม
เอาไปด้วย
ฮะ
<laughs> โทษทีสดอยู่นะ
ยังไม่ได้สดนะ
ใจ ได้ไม่สนใจ เราคงต้องตัดสินใจ เราจะไปที่ไหนกันดี ที่หยุด หรือไป โด
พี่ถึงพี่จัง
คิดถึงเหมือนกันครับ
ไม่ได้เจอตั้งนาน
ใช่แล้ว
อาจเป็นเพราะว่าเธอยังยังไม่เจอฉัน
ไม่ได้เจอนานจัง
อาจเป็นเพราะว่าเรายังอยู่ด้วยกัน
นานมากๆคิดถึงด้วย
คิดถึงมากกว่า
เพราะที่ยังไม่เคย
ไม่ได้ขึ้นของหนูหรอก
รู้มันเป็นยังไงฉันไม่เคยเข้าใจที่มันต้องอยู่อย่างนั้นที่เราไม่คุยกันสักครั้ง
สุดยอดจริงๆ ไม่เสียแรงที่พกมาด้วย
วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยรู้มันเป็นยังไงที่อยู่ตัวเองเพื่อใคร เพื่อใคร อยู่เพื่อทำไม อืม
สุดยอดอะเยี่ยมมากน้องชาย
ครับ
ไม่เคยพลาดสุด
แต่งงานเมื่อไหร่พี่
ๆเฮ้ย ดูดูไปก่อนความสดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันเลยสดนะบอกนะสด โอ๊ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวตัวตัวพี่ครับตัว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 พี่
ความในใจเหรอ คิดถึงนะครับ
คิดถึงเหมือนกันนะคะ คิดถึงมากเลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกันพี่จะมาบอกว่า
อืม
เออ พี่อาจจะแบบว่าต้องแวะไปสองประเทศนะประเทศนู้นยังมีงานของเฮียไม่เสร็จอะ แต่มัน
แต่เราไม่หรอ
ใช่แบบแบบเดียวไปแล้วกลับไปแล้วกลับมากกว่า
วันนี้เหรอ
ยังครับยังไม่ไปยังไม่ไป
ไปตอนไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนแค่บอกมาเผื่อไว้ก่อนพี่ยังไม่รู้ไปตอนไหนเหมือนกัน
ไปก็บอกด้วยนะ
อ๋อเป๊ะ คิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกัน จะไปก็บอกด้วยนะไปนานเหรอไปนานไหมคะ
ได้เลยครับ ไม่น่าไปนานหรอกก็ไปไปแบบ กลับกลับไปแบบกลับกลับ
งานสำคัญเหรอคะ
ใช่มันเป็นที่เฮียสั่งไว้นะครับ
อืมไปคนเดียวเหรอ
อันนี้ยังไม่รู้นะว่าไปกี่คนอาจจะเฮียอาจจะไปด้วยมั้งแต่พี่พูดไปก่อนว่าอาจจะมีงานแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ แค่พูดบอกหนูไว้ก่อนอะอยากให้รู้ไว้ก่อน ว่าอาจจะมีใช่
ก็ ก็บอกด้วยนะ
ได้ครับ
ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าหายไปอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่พิมพ์บอกว่าอะไรอย่างงี้ไว้นะ
ถ้าหายไปคงเหงาแย่เลย
ไม่หายไปหรอกครับ
โอเคค่ะ
ยังไม่ได้ออกเวรใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่หนูมาทั้งอย่างนี้เลยนะมาทั้งแบบนี้เลย
ไปแต่งตัวไหม พี่ได้รองเท้าใหม่มา
พูดนี่เหรอ
ใช่คู่นี้สีฟ้าสวยเลย
เคยเห็นหมอใส่อ่ะ
ใช่หรอเปลี่ยนก็ได้ไปเปลี่ยนก็ได้
อือหมอหมอผู้ชายอ่ะแต่ไม่ได้ใส่นะ แต่เขาน่าจะไม่ได้ใส่หรอก ไปใส่ไหม ไปไหมไปไหม
ไปไหมล่ะ
ไปครับ
ไป
ทันเดอร์ก็ไม่อยู่อ่ะ
ทันเดอร์ม้วนตัวอยู่โอ้มั้ง
อ่ะมาแล้วเหรอ
ใช่ ไป ไปร้านแต่งเสื้อผ้ากัน
ที่รักลงมา
น้องชาย
ที่รักลงมาเร็ว
เจอกันที่ร้านแต่งเสื้อผ้านะ
ร้านไหนอะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
ตรงกระดาษอะไอ้
โอเคโอเค
ไอ้ข้างบนอะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเกือบตกน้ำแล้ว โคตรร้อนเลยว่ะ
หืม พี่ขอโทษนะที่ขับรถชนอะน้องไม่เห็นนะน่ะ
ถอดเสื้อข้างในทำไม
อ่ะร้อนเนี่ย
อ่ะ อ๋อร้อนเหรอ
อ่ะโอเคโอเค อ่ะหนาวละ
โอเค
ไปน้องชาย
ที่เราถอยมาก่อน
กระโดดขึ้นมาเนี่ยอ๋อ ขึ้นได้ขึ้นได้
ได้เหรอ
มาร์กเลย
ถ้าถึงจะผ้าไงที่รัก
อะไรมาร์ก
พี่เห็นหน้าผมบักไหมพี่
เฮ้ยเอ่อไม่ ปกติ ก็เฟียวอ่ะก็ยังสดอยู่ แล้วตอนนี้เราคุยกับใครอยู่บ้างน้องชาย
ไม่ได้คุยสักคนเลยฮะ
ใช่เหรอ
ใช่
โหคนล่าสุดมาก็เล่นโหดเหมือนกันนะ
ใช่ฮะโหดมากเลยฮะ
ไอ้โหด เขาเป็นไอดอลพี่เองอะ
โอ้โหไอดอลเลยเหรอพี่
เอ้ยเรียกเขาเรียกไปอย่างงี้เขาเรียกพี่อย่างงี้เขาเรียกว่าลูกศิษย์แล้วก็โอเคเขาบอกว่าเขาจะคุยกับผู้ชายหลายๆคนให้ได้เฟียวอะ
อ๋อ
ดีแล้วที่มึงออกมา แล้วเนี้ยเออ พ่ออยู่ไหนอะ
ป้าน่าจะยังไม่เข้ามาเลยฮะ
ยังเหรอปกติช่วงนี้เขาทำอะไรอยู่อะ
ฟาร์ม ช่วงนี้ให้ฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยฮะ
ทันเดอร์กับอาหมวย เออ มันมี ที่รักของแฟนพี่อยู่นะเว้ย ถ้ามึงลองจีบก็สองคนนั้นก็ถือว่าผ่านอะแต่มึงต้องเลือกสักคน
ใคร ใครอะพี่ชาย
มีทันเดอร์กับอาหมวยอะ
อาหมวยนี่คือคนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่นั้นก็น่ารักดี น่าน่ารักอยู่ที่เราเลือกเลย
ผมเลือกได้ด้วยเหรอพี่ชาย
เอ้ยลองมองมองดูแล้วถ้าหมด ความรักอะมันไม่มีอะไรที่มันเลือกไม่ได้หรอกเว้ย มันอยู่ที่เราจะเลือกรักใครมากกว่าแค่นั้นเองน้องชาย ถูกปะล่ะ มันไม่ได้มาเลือกว่าเก่งรวยเท่หรืออะไรแต่มันอยู่ที่เลือกรักมากกว่าไง
ใช่
ไอ้เหี้ยแค่รักก็พอแล้ว ลองแนะนำก็คือแบบถ้าสมมติไม่อยากเจอผู้หญิงที่แบบว่าร้ายๆอ่ะ คนนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วรู้จักทันเดอร์ปะเคยเจอทันเดอร์บ้างไหม
เจอฮะเจอฮะเมื่อวาน เมื่อวานเจออยู่ฮะ
เออลำอยู่นี่นะ ข้ามไหน
ครับ โอเคครับ
แต่พี่พูดเลย เดี๋ยวค่อยคุยกันบนรถดีกว่า
ได้ฮะ
ขอบคุณครับช้าง
ครับช่างครับ
อ่า คนชื่อทันเดอร์มันชอบคนร้องเพลงพอดีด้วย แต่หมวย
เมื่อวานผมมาร้องเพลงให้เขาฟังอยู่ฮะ
ใช่เราชอบคนร้องเพลง แต่หมวยก็นิสัยดีเหมือนกันอยู่ที่เรา ลองลองดู พี่แค่แนะนำว่าสองคนนี้มันอาจจะตรงกับเรา เพราะเขาไม่ได้ร้ายแบบเราเจอร้ายขนาดนั้นมาแล้วอะ รอเขาแป๊บนึงกัน ใส่หมวกเดียวกับยอดดอยเลยเหรอ
หน้ากากเหรอฮะ
เออหน้ากากเฮียเฮียหลงเลยฮะ
ใช่ฮะ
อ๋อหน้ากากแก๊งหน้ากากครอบครัวดีว่ะ ไอ้ปกติแล้วทำอะไรอยู่อะตอนนี้ตอนเจอพี่
ผมทำเอ่อผมไปไปเก็บเก็บปูมาฮะ ทำอีโคนะฮะ
ไม่เห็นวิวอ่ะอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
พอแล้ว
ไปไปไปเปลี่ยนชุดไป
ไป
เอาชุดไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่อยากใส่เลย
ขอขอ
โถแต่ถ้าหนูใส่เสื้ออย่างนี้ก็คงไม่โอเคหรอก
รถนี่เหรอ
ใช่ตัวพี่คนหนูไม่เอามันไม่เป็นแปลกๆอ่ะ น่าแปลกแน่แหละ
มันเป็นชุดมันชุดโรงพยาบาล มันชุดโรงพยาบาลไงเนี่ย
ไม่หมายถึง หมายถึง ก็เปลี่ยนแค่รองเท้าเหมือนพี่ก็ได้
โอเค รองเท้าเหรอ ตอนนั้นใช่ไหม
มีรองเท้าเขาอื่นไหมล่ะต้องรอหน่อยอ่ะเดี๋ยวประเทศเราจะมีรอง จะมีพวก
เอาคนนั้นเอาคนนั้นก่อนก็ได้สวยดี
เดี๋ยวเราเอารถไปซ่อมก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้เลยที่รักนี่หรอ
โอเค เขาส่งรูปไปแล้วนะ
อันนี้เราแวะมาบ่อยปะเนี่ย
ได้เลยมาบ่อยแล้วทันเดอร์มาไอเอาบ่อยมาบ่อยแล้ว
ฮะ
มาบ่อยแล้วเหรอ
น้องมาใช่น้องมาประจำแล้ว
โอเค
มาคนเดียว ว่าแต่ที่รักมีปิ่นโตปะ
ฮะมีครับ
เรียกอะไร
อ่าเลข เอ่อหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เอามาอีกก็ได้พี่โคโดเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
กระเป๋าเบอร์ กระเป๋าเบอร์อะไร
หนึ่งเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนข้างในก็ได้
เดี๋ยวไปเก็บนมมาให้
ไปเก็บแล้วก็ไปคราฟให้พี่เลยนะ
ได้ค่ะพี่ชายครับครับรู้แล้วครับอ้า
นี่คือการสั่งงานนะพี่บินแล้วนะ
จ้าจ้าจ้าเจอกันเจอกัน พี่ตามทวงใช่พี่ชายหนูเองค่ะ
พี่ชายเหรอ อันนี้เราไม่หาแฟนบ้างเหรอ
ฮะ
หาแฟนบ้างไหมใช่
หาแฟนเหรอ อืมไม่รู้อ่ะ
พี่โสดเอ้ยพี่โสดนะพี่โสด
อะไรนะ
เออที่รักเขาจะเขาเขาเขาไม่ได้จะฟ้อง
หมายถึงน้องชายน้องชายพี่โสด
ว่า
เอาไงพี่ฮอนนี่หนูพูดป่ะ
อะไรหมายถึงอะไรอะ
ฮะล่าสุดที่เนี่ยเหตุการณ์เกิดตรงนี้เลยนะ
ไอ้กันตรงนี้ อ่ะก็ที่ทักไม่ใช่เหรออ๋อ
ให้พูดว่า
ได้ฟังได้พูดเลยขำๆเฮ้ยแต่น้องพี่โสดนะนู่น
ไหนคนไหน คนเนี้ยเหรอ
ตู้เพลงตู้เพลง
ใช่
เอ้ย
ตู้เพลง
ตัวเอง
ตู้เพลง
พี่ชาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บ
ฮะ
มากับใคร
นึงไงไปเด้อ
โอ้ยแต่งตัวโคตรทำไมครับหนูไม่ไม่ได้ตังค์มา
อะไรนะ
ไม่เอามาแต่ว่ามันเป็นชุดหมออ่ะ
โคตร โคตรอะไร
งั้นหนู
เดี๋ยวหนูไปถอดชุดหมอก่อน
โอเค
นี่บอก
เรานี่
แป๊บเดียว
นี่นี่เขา
มีโคตรบูลลี่ชุดหนู
บอกชุดพิธีกร
อะไรพี่ปิ่นโตเหรอ
จบ เปลี่ยนเถอะนะ
ใช่ครับ
คนเนี้ย
ฮะ
ปิ่นโตสวัสดีครับ
เหรอพี่โทนี่
สวัสดีฮะ
จำผมได้ปะเนี่ย
ไม่เป็นไรเหรอ
จำได้
โอเค
พี่บู
ฮะ
วันนี้หนูจะเป็นนักเรียนนานาชาติ
อ่ะพี่พลทันเดอร์มีแฟนยังยังน้องชาย เดี๋ยวเข้าไปให้ชงได้ ได้ดิ เอาหมวยอะเอาหมวยนี่เอาหมวย
ไปด้วยดีกว่า
ทันเดอร์หน้ามึงนี่เอาหมวยไอ้ควายเอ้ย
ไปเรียนนานาชาติดีกว่าวันเนี้ย
จองทันเดอร์ทันเดอร์คือโอโอ
ทำงานมาได้ตังค์ดีๆ เป็นชุดเปิด
เนี่ยหมวย เอาหมวยเชียร์ให้ตู้เพลงพี่แล้วกัน
ลมบิดมากนะ
ไอ้เหี้ย อยู่ที่ skill แล้ว ถ้าติดอ่ะก็จะชงง่ายๆสวัสดีครับหน้าแมวชื่ออะไรครับเนี่ยผมโสด
ฮะ
หยอกหยอกหยอกรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
สดสดหรือสดอะ
นะ
โสดแต่
พี่
สดสดสด
ไม่สด
อ่าฮะเดี๋ยว
สดสดสด
สด
บ้านแตกอีกแน่เลย
จ้า
สดสดจ้าไม่สดแต่สดนิดหน่อยนะ
จ้า สดจ้า
แอบช็อก
โดนหมัดสด
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมรถใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเอารถไปซ่อม
ไปหาทันเดอร์ด้วย
เอ่อ ไปซ่อมก่อนก็ได้นะ
เออไปซ่อมก่อนไหม
เออ ปิ่นโตไปซ่อมเป็นเพื่อนเขาหน่อยดิ
ได้ฮะ
โอเคครับป้าปะ กลับมานะที่รัก
ได้ครับ ทำไมต้องให้เขาไปด้วยกันอ่ะ
เอ้า ก็ไปซ่อมรถคนเดียวกันเหงาตายเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอ
ขอบคุณมากนะครับ รักแล้วก็
แปลกๆนะ
แปลกตรงไหนเนี่ย
โอเค
หนูคิดเยอะนะ
เหมือนยังเหมือนนักเรียนหรือยัง
โอเค เหมือนจงใจให้ไปด้วยกันนะ
คือพี่อยากดูกับหนูไง
อ๋อ โอเคครับไม่คิดละ
พี่ก่อนไปละ
เอ
อ่ะเราหารองเท้าไม่เจอนะ
เออเออโอ้ยไม่ค่อยสบายอ่ะอยากไปหา
คิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงมาก
หมอ เออ
นี่ไงคะหมออยู่นี่
หมอครับเป็นอะไรไม่รู้เหมือนเลี่ยนเลี่ยนเหมือนกินเหมือนกินหมูเยอะมันเลี่ยน
ครับอะไรคะ อ๋อ
อ่ะ
เราหารองเท้าไม่เจอละ
เข้ามาถ้าอยากได้เดี๋ยวจัดให้ แต่มึงต้องมาพูดกูในนี้นะ ฮะ
เป็นไงลูกหมูก็เลยใส่ชุดนี้เป็นไง เหมือนนักเรียนไหม
ฮะ
แค่นอนใส่ชุดไหนก็น่ารักค่ะ
ใช่ครับไม่เหมือนพี่โทนี่นะใส่
น่ารัก
เหมือนหนูเลยอ่ะ
ชุดไหนก็ไม่น่ารัก
หนูใส่ชุดไหนก็น่ารักเหมือนกัน
อะไรกันครับเนี่ย
เหมือนมีอะไรติดคอ
เออเข้ามามึงต้องพูดกูก่อนนะ มึงต้องพูดว่าเฮ้ย
อะไรนะ
สนใจ
ทันเดอร์มาแล้วใช่ไหมอ่ะ พี่ไปหาพี่เจอไหม
มาแล้วม้วนอยู่
อ๋อไม่อยู่เนอะ
ม้วนใช่ม้วนอยู่
เมอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูค่อยไป
พี่ทันเดอร์ซ้อมล
อ๋อสามราม
แขนไม่ขาดใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ได้อยู่
คิดว่าได้ไหม
ได้พอได้
work เลยนะ
work ดิ
ได้กลับมาแล้ว
สีฟ้าไปเลยแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเน็ตเดี๋ยวรอเองจะตีไปก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนพี่ซื้อสายเน็ตมาสองเส้นเอามันลากจากตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ลากเข้าคอม
โอเค
ถ้าสายเองสั้นเอาของพี่ไปใช้
อ้วนจัง
อะ
ถ้าสายสายเน็ตเองสั้นเอาของพี่ไปใช้ของพี่ยาว
เย้หายแล้วหายไหม
แต่พี่ซื้อมาเพิ่มสามเมตร พี่ซื้อมาสองเส้น
โอ้โห
สองเส้นเลยพี่กันมันไม่มันไม่พอ
ไม่รู้
กลับมาแล้ว
พี่ชาย
พี่ปิ่นผมอ้วนปะ
พี่ชายน้องเหมือนเด็กนักเรียนยัง
เอ้ยเฮียพูดดิ
เหมือนนักเรียนนานาชาติยัง
ไม่ ประกอบไม่ได้
ไอ้เกียร์
ต้องรอ
เฮียพูดดิ
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
พูดดิพูด
นักเรียนนานาชาติ
พูด
ว่าไงเมียน้อย
เหรอ
เฮ้ย เฮ้ ไปเลยนะ ออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ ไปเลยนะ
มันต้องเคาะข้างเสื้อในเอ้ยเสื้อข้างในมันต้องสีขาวปะ
ออกไปจากร่างพี่โทนี่เลยนะ
สีขาวมันไม่สวยอ่ะ
กระโปรงลายอ่ะมันต้องเป็นกระโปรงลายสก๊อตอะ
พี่รัก
ฮะ
เขาหูแววนะ
ฮะ
เขาหูแวว
เขาบอกหูแว่วอ่ะ
ทำไมหรอ
พี่แฟนผมปวดฉี่ว่ะคุยดิแกล้งเขาดิ
เมื่อกี้เขาได้ยิน เสียงผีนะ
ได้โดนกูไอ้ตัด กูชอบเลยแกล้งห้มอเนี่ย
โอ
หูเขาอาจจะไม่ดีก็ได้มั้ง
เดี๋ยวอ่ะข้าวไม่กินเหรอเดี๋ยว
พี่กินแล้ว
ไม่มันไม่อร่อยมันมันไม่ร้อนเว้ย
อืมอะไรไม่น้อยไม่น้อยไม่เราน่าจะหูไม่ค่อยดีนะ
ไอ้บนไอ้บุหรี่ฟ้าอยู่ไหนเอาไปสูบดิ
เปลี่ยนกระปีกระโปรงเหรอ
หูไม่ดีแหละ
ตายแล้ว
ไม่กระโปรงลายสก๊อตมันต้องกระโปรงลายสก๊อต
แค่ยืนคุยอ่ะไม่ต้องพูดหรอก
พี่เบิร์ด
นี่อันนี้ได้ไหม
ฮะ
น้ำยา
ฮะ
สก๊อตแบบ
น้ำยา
เออเดี๋ยวสั่งให้
ตารางเป็นตารางใหญ่อะ
ที่รักใจเย็น
เนี่ยเหรอ
ตารางกว้างๆอ่ะมีปะ
ออกไปนะออกไปนะไอ้ดาผีบ้า
เนี่ย เนี่ย
ออกไป
มีแค่สีเนี่ย
นางนางบ้า
มันมีกระโปรงแค่นี้เหรอ
อ่ะก็ยืนคุยก็คุยไปสิไม่ได้ว่าอะไรนี่
ไม่มีแล้วสกอต
เฮ้ย ที่รักดูดิที่รั
เอาสก๊อตมันสีเนี่ย
เขาจะไปที่รักไปนะ
กดูดิ ที่รัก
ตัวตัวเทาอ่ะ
ออกไป
ตัวขาวเทาอะไรก็ได้
มีตัวนี้
ผมนอนคุยอ่ะ
ตุ๋ยเหรอไอ้แม่เย็ด
ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอก
ตุ๋ยเหรอไอ้แม่เย็ด
อุ้ยอุ้ยเยอะนะ
โอ้โอ้
เยอะนะเยอะนะเยอะ
ตุ๋ยเหรอ
กอดได้กอดไปแต่ผมนอนกอดอะดิ
ตุ๋ยเหรอ เฮ้ย
ที่รักเขาสู้ไม่ได้
โอ้
ไปกันที่รักไปไปไปเราไปกันดีกว่า
เย็ดแม่ขวย
ที่รักเขาสู้ไม่
ไปไปไป
ไม่
ได้
เนี่ย
จะสู้ได้ยังไงล่ะก็รู้สถานะกันอยู่แล้วนี่
เปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนค่ะ
โอ้โหตรงนี้น่าเสียดายสัส
โหระ
ๆอะไรที่เหี้ย
กูอย่าหาทำนะ โอ้ที่รักไม่เป็นไร
โอ้ยขวัญ
อย่าหาทำกับร่างนี้นะที่รักบอกเลย
เดี๋ยวนะ
ไป โรงพยาบาล
ที่รักกระโดดทีนึงกระโดดทีนึง
ได้ที่หลัง